ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ ไม่ว่าดอกไม้จะผลิบานหรือเฉา ไม่ว่าเส้นทางจะหนักหรือเบา แต่เราก็จับมือกันไม่ทอดทิ้งกันไป เธอคือความรักของฉัน ในวันนี้ ในวันที่สองเราพบกัน ในวันทุกข์หรือสุขนั้น เธอเป็นของขวัญ ของฉันตลอดไป แสงแดดสายลมที่ส่อง มา คือของขวัญจากฟ้าส่งให้ รอยยิ้มเสียงหัวเราะหรือร้องไห้ คือกำลังใจของฉันและเธอ เธอคือความรักของฉัน ในวันนี้ ในวันที่สองเราพบกัน ในวันทุกข์หรือสุขนั้น เธอเป็นของขวัญ ของฉันตลอดไป เธอคือความรักของฉัน ในวันนี้ ในวันที่สองเราพบกัน ในวันทุกข์หรือสุขนั้น เธอเป็นของขวัญ ของฉันตลอดไป เธอคือของขวัญ ทำฉัน สุขใจ